สวัสดีครับ คุณ อ้วนเหมือนผมใช่ไหม น้ำหนักเยอะแล้วกันอย่าเรียกว่าอ้วนเลย มันสะท้อนสะท้านใจนะทำร้ายจิตใจกันมากเกินไป นะ น้ำหนัก 90 เศษๆนี่มันเฉียดเฉียดร้อยเนี่ยมันน่ากลัวมากนะ มันก็ยังไม่ไปไหนคือ 92 กิโลเนี่ย จากเมื่อก่อนนะเทียบกันแล้วช่วงที่ผมผอมที่สุดเนี่ยผอมลงไปถึง 83 กิโลนะ น้ำหนักเริ่มต้นดั้งเดิมผมคือ 116 กิโลนะลดลงไปจะเหลือ 83 กิโล แล้วคนรอบข้าง ไม่ว่าจะคนที่เคยเจอหน้ากันบ่อยๆ คนที่ไม่เจอหน้ากันก็จะทักถาม นะครับว่าป่วยหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่สบายนะพอน้ำหนักลงเยอะเราอะสบายตัวมากนะ แต่น้ำหนักลงเร็วจัดนะภายในครึ่งปีน้ำหนักหายไป 30 กิโล เพราะฉะนั้น ก็เลยดูอาจจะดูโทรมในสายตาบางท่านก็จะสงสัยกันนะตอนหลังก็ แต่หมอชอบนะ ส่วนที่บ้านก็ทุกคนจะบอกว่าดูโทรมไป แล้วก็เพื่อนฝูงใกล้ชิดก็จะบอกว่าดูโทรมไปก็เลย กินเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มันก็ไม่ลงไปอีกเลยนะ ก็กลายเป็นว่า กลับมาประมาณ 8 กิโล 9 กิโล นะที่พูดเรื่องอ้วน เพราะอะไรเรื่องน้ำหนักตัวเพราะอะไรนี่ฮะ รองเท้า Daily Trainer มันประหลาดนิดนึงนะที่ Daily Trainer แบบสำหรับคนน้ำหนักเยอะๆนะฮะสำหรับคนเริ่มวิ่งเริ่มเดินอยากจะซื้อรองเท้าไปเดิน เริ่มต้นน่ะทุกคนไม่อยากลงทุนเยอะหรอกอยากคิดว่าแค่ รองเท้าอะไรก็ได้ แต่จริงๆแล้วเราอยากให้ ซื้อรองเท้าที่เฉพาะทางนิดนึงอย่างน้อยเป็นรองเท้าวิ่งนะเป็นรองเท้าวิ่งรุ่นเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะดีกว่าท่านไปคว้ารองเท้าผ้าใบลำลองอะไรมาเดิน ซึ่ง พื้นส่วนมากจะแข็งรองเท้าลำลองเนี่ยพื้นมันแข็งหรือไม่งั้นก็ยวบนุ่มไปเลย ความสนุกในการเดินนะมันจะไม่มีนะช่วงแรกผมใส่ Ultra Boost รุ่น 19 รุ่น Uncaged มั้งมันก็นุ่มพอสมควรนะแต่เดินพอเราเดินแข็งแรงขึ้นเราเร็วขึ้น เราจะรู้สึกว่ารองเท้ามันยวบไปหน่อยนึง นะแต่มันก็ยังเป็นรองเท้าวิ่งนะ Ultra Boost แต่ถ้าเทียบกับพวกบางท่านผมเห็นใส่ Converse นะ หรือใส่จอแดนอะไรเงี้ยไปเดินผมรู้สึกว่าแบบ1เสียดายรองเท้า2คือ อยากให้มีความสุขกับการเดินพอมีความสุขนะมันสนุกเดินแล้วไม่เหนื่อยมากเนี่ยมันก็เดินแล้วไม่ปวดเมื่อยมากด้วยนะมันก็จะมีกำลังใจในการเดินการวิ่งการลดน้ำหนักนะ ผมไปเดินครั้งแรกเนี่ย1ชั่วโมงประมาณเกือบ1ชั่วโมงนะ40กว่านาที50นาทีเดินได้2กิโลครึ่งถือกระติกน้ำคนละใบกับภรรยา เบื่อมากแล้วก็หันหน้ามามองกันว่าเรามาทำอะไรที่นี่นะจน เดินจนคล่องนะน้ำหนักค่อยๆลงไปเรื่อยๆทีละหน่อยควบคุมอาหารด้วยอะไรด้วยก็ เริ่มต้อง ใช้รองเท้าที่มันแน่นขึ้นแล้วก็เดินเร็วขึ้นนะเพราะรองเท้า นุ่มๆเนี่ยมันสบายเท้าในการยืนการเดินช้าๆแต่ถ้าเดินออกแรงเนี่ย พอเราออกแรงต้องการเดินเร็วเนี่ยรองเท้ามันจะมัวแต่ยวบก่อนแล้วเราก็จะเหนื่อยหมดแรงก่อนนะฮะหมดสนุกก่อนที่เราจะเดินครบเวลา หรือครบระยะทางที่เราตั้งใจไว้ อ่ะวันนี้มาแนะนำ แปลกนิดนึงตรงที่ว่า มีแต่361นะ คือ เขาออกมาหลากหลายมากในขณะที่ทาง Xtep นะ Xtep มีเจ้านี่กับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเอาเป็นว่าเป็นคลิป Daily Trainer ของ จีนก็แล้วกัน นะมีอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับอีกแป๊บหนึ่ง นะ พวกนี้เป็นรองเท้าวิ่งจริงจังหมดนะ Xtep มีอยู่5นะเคยเล่าไปแล้วบางคู่นะครับมีอยู่5คู่ มีคู่ไหนอีกไหม อันนี้เอาเป็นว่ารองเท้าสำหรับคนเริ่มต้นนะผมไม่เอารองเท้าสายสปีดมายุ่งด้วยเลยละกันนะครับ เริ่มต้นด้วยอะไรดี ก็ น้ำหนักตัวเยอะ นะ น้ำหนักตัวเยอะควรจะใช้น้ำรองเท้าที่มันหนา นะครับหนึ่งหนาไม่แน่น เริ่มนี่เลย ราคาวันนี้ผมเห็นราคาแล้วแบบว่า ทุกคนน่าจะจับต้องได้ง่ายนะ เริ่มต้นด้วย361นะFlying Wing 4.0 โฟมเป็น Quick Foam ลองดูใกล้ๆนะโฟมเป็นเหมือนโฟมเรียกว่า Super Critical โฟมมันๆนะ คุณภาพลองดู ทึบ โดยรวม ล็อกเท้าดีมีช่อง Runner Loop ผมเป็นคนโรคจิตนะต้องดูรองเท้าว่าต้องมี Runner Loop ถ้าไม่มี Runner Loop เนี่ยผม ข้อเท้าเล็กก็เลยจะไม่ค่อยชอบ นี่ นะโฟมก็ประมาณนี้ความหนาอยู่ในเกณฑ์กำลังดี ไม่นุ่มจนยวบนะอันนี้ลองวิ่งไป3รอบ ใส่เดินเที่ยวไป2รอบ เนี่ยประมาณนี้ รองเท้าบิดตัวได้ ราวๆนี้ นะวัสดุดีระบายอากาศกลางๆนะครับมีรูพรุนถือว่าดีเลยทีเดียวนะแล้วก็ รองเท้าแนวนี้สำคัญสุดคือการเดิน หรือการวิ่งช้ามันกินพื้น ยางหนาบับ นะยางหนาประมาณเกือบ3มิลลิเมตรถือว่าพอเพียงนะแล้วก็เต็มด้วย ความฝืดดีซะด้วยนะเกาะไม่ใช่แบบว่าเป็นยางแข็งๆด้านๆลื่นๆนะไม่มี ประหยัดมากคู่นี้วันนี้ผมเห็นอยู่ที่ 1,100 บาท นะถ้าจำไม่ผิดสำหรับFlying Wing 4.0 เป็น ออกแนวนุ่มแน่นนะฮะแล้วก็มีแรงคืนดี น้ำหนักเดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักบอกกันไว้ด้วย นะครับเดี๋ยวเขาถามกันแล้วแต่ รองเท้าสไตล์นี้ไม่มีรองเท้าเบาพิเศษนะ รองเท้าสไตล์นี้เบาพิเศษก็คือถ้าจะเอาไปเทียบกับ ขอเอ่ยแล้วกันว่า ASICS Superblast ไม่มีใครสู้เขาได้นะคู่นี้หนัก300เดี๋ยวก่อน นั่น305นะไม่ได้ถือว่าหนักเกินไป เบากว่ารองเท้าแบรนด์นะครับถือว่าโอเค อ่ะถัดไปเป็นรุ่นสูงขึ้นมานิดนึงนะอันเมื่อกี้เป็นรุ่นเริ่มต้นแต่โฟมไม่ได้ห่วยนะไม่ใช่โฟม EVA ง่อยๆไม่ดีนะดีเลยทีเดียว มาคู่ที่2เป็น361 Fierce 3.0 นะยังมีขายอยู่ตอนนี้ 3.0 4.0 ขายในราคาเท่ากันและทีนี้คนจะยิ่งตัดสินใจยากว่าแล้วฉันจะซื้ออะไรดีล่ะระหว่าง3กับ4ใช่ไหมครับ3เรามาบอกบุคลิกกันก่อนมันต่างกันนะ3ออกแนวรองเท้ายี่ห้อ H นะ โฟมข้างล่าง EVA ข้างบนเป็นโฟม Super Critical เม็ดนะนุ่มข้างบนเป็นโฟม Quick เนี่ยแหละโฟมตัวท็อปของรองเท้าสาย support เขาด้านล่างเป็นโฟม EVA นะสอดไส้มา ดูลองดูแล้วกันนะฮะอารมณ์คล้ายขนาดไหนนะระบายอากาศดีนะครับแล้วก็ ดูซิน้ำหนักเท่าไหร่ 305 อีกละมันเป็นมาตรฐานเลยนะรองเท้าทุกคู่ ไซส์45นะฮะ ล็อกเท้าดี อ้อลืมบอกไปอย่างหนึ่งที่ทำคลิปนี้เพราะว่ามีหลายท่านถามมาว่า Daily จีนที่ไม่แนะนำเลยเหรอก็จริงๆแล้วคือถ้าถามว่ามันใกล้ของฝรั่งไหมผมว่าก็ใกล้เคียงนะแต่ว่าความนุ่มนะแบบว่า คือ พูดกันตรงๆว่าคนไทยติดนุ่มนั่นแหละ ก็อาจจะแบบไม่ถึงกับถูกใจนักแต่ว่าในเมื่อถามกันมาเยอะก็บอกกันไปเลยนะ อ่ะมาต่อที่ Fierce 3 Fierce 3.0 ด้านล่างแน่นนี่ให้ดูเลยเห็นไหมแน่น ด้านบนนุ่มเพราะฉะนั้นเท้าเราจะสัมผัสที่นุ่มๆแต่เวลามันตบพื้นเนี่ยมันจะแน่นเราไม่สถานเท้าไม่ได้สถานเท้านะแต่รองเท้าจะ response ดีคือให้การตอบสนองดีกลิ้งเท้าง่ายสะดวก Fierce 3เนี่ยแม้จะมียางอยู่แค่นี้นี่คือยาง นะเพิ่มมาให้ในจุดสัมผัส นะแต่ยางด้านล่างเนี่ย นั่นแหละครับก็สไตล์เดียวกันคือเป็น โฟมด้วยแล้วก็เป็นเอาโซด้วยเป็นยางพื้นด้วยไปเลยนะก็อันนี้คู่นี้ใส่เดินบ่อยนะลองสังเกตดูความมอมได้เลยนะ ไม่มีรอยสึกอะไรนะถือว่าโอเค วิ่งสนุกไหลนุ่มนะไม่มีการยวบนะครับ แต่นุ่มสบายเท้าพอสมควรเลยทีเดียวนะไม่ได้กระด้างเท้าแต่ถ้าจะให้ยุบยวบลงไปแบบนี้ไม่ใช่นะเดี๋ยวบีบให้ดู ฮึบ จะเห็นว่าด้านบนยุบง่ายนะ ด้านล่างก็จะประมาณหนึ่งเนี่ยแต่ถ้าด้านท้ายลองดูความแข็งอะไรประมาณนี้ อ่ะ รองเท้าเฟลกนิดหน่อยรองเท้าเฟลกมากเกินเมื่อยอีกเช่นกันนะ จบไปสำหรับ Fierce 3.0 มาที่ Fierce 4.0 ฮึบ285 น้ำหนักเบาลงครับ Fierce 4.0 นี่ผมเพิ่งเคยชั่งนะใช้ไปบ่อยแต่ว่าคู่นี้ใช้บ่อยไม่เท่า Fierce 4เอ้ย Fierce 3 เพราะว่า ผมเป็นคนติดรองเท้าแน่นมากกว่านุ่มจ๋าๆนะรองเท้านุ่มจ๋าๆมันเดินมันยืนแล้ว คนไม่อ้วนไม่เข้าใจหรอกเวลายืนถ่ายน้ำหนักลงส้นนานๆนะมันจะปวดขึ้นมาถึงหลังเลยเพราะว่าน้ำหนักมันกดแล้วส้นมันจะจมลงไปในส้น รองเท้าเยอะๆถ้าจมลงไปในส้นรองเท้าเยอะๆเมื่อไหร่นะนั่นแหละครับปวดขึ้นหลังแน่นอน นะ อย่าคิดว่ารองเท้า drop ไม่ดีนะรองเท้าที่มี drop เนี่ยมันทำให้การกระจายน้ำหนัก ไปด้านหน้าเท้าด้วยอ่ะมาต่อที่ Fierce 4 Fierce 4 ต่างกับ Fierce 3 เล็กน้อยนะในจำนวนของโฟมนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆนะแล้วก็รูปทรง นิดหนึ่ง ประมาณนี้นะ รูระบายอากาศเปลี่ยนทรงผ้านิดนึงถ้าความกระชับเนี่ยผมรู้สึกว่า Fierce 4กระชับเท้ากว่าเล็กน้อยนะฮะสวยงามกว่านิดนึงนะครับราคาเท่ากันอย่าคิดมากมีที่ดึงนะมี runner loop เรียบร้อย Fierce 4ก็ราคาประมาณ 1,300 บาทเช่นกัน 1,200 แก่ๆยางเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนี่เพิ่มยางมานะนี่สีส้มๆนี่คือยาง ตรงนี้ก็เป็น นั่นแหละครับ เป็นโฟมแล้วก็ใช้เป็นเอาโซไปในตัวด้วยนะ ความนุ่ม ต่างกับ Fierce 4เอ้ย Fierce 3ขออภัยนะ Fierce 3เนี่ย มีความกลิ้งง่ายเพราะว่ามันแน่นมากนะมันแน่นกว่า กลิ้งง่ายๆส่งง่ายๆนะครับยุบน้อยๆนะแต่สบายเท้านะแต่ในขณะที่ Fierce 4อ่ะลองมาดูกัน เห็นอะไรมา โฟมล่างแม้จะเป็น EVA เหมือนเดิมแต่เขาจูนมาใหม่นะนุ่มกว่า สัดส่วนของโฟมกลางเท้าเยอะกว่าเพราะฉะนั้น Fierce 4มีความนุ่มมากกว่านะครับยุบมากกว่าสบายกว่าแต่เวลาวิ่งก็จะรู้สึก นุ่มนวลกว่าแต่ก็จะหนืดกว่าเล็กน้อยนะกินแรงกว่านิดนึงเดินสบายนะครับมันมีความละมุนมีความสุนทรีมากกว่านิดนึงถ้าไม่ได้ติดอะไรมากจะใช้3หรือจะใช้4ผมว่าอยู่ที่สีที่ท่านจะเลือก นะ สีที่จะเลือกประมาณนี้ ถือว่าเป็นรองเท้าที่โอเคนะ ลองคิดดูแล้วกัน 1,300 บาทได้โฟม เนี่ยแบบเนี้ยโฟมแบบตัวท็อปฝั่ง support เลยนะแล้วก็ ข้างล่างเป็นแบบนี้เป็นโฟม EVA นะ เทคนิคไหนไปดูกันเอาเองนะผมพูดไม่อยากพูดนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าชี้นำกันเกินไปถัดไป Spire นี่คือ Spire Float CQT Spire Float CQT ซีรีส์ Spire เป็นซีรีส์ส่งออกนะฮะ คือไม่ได้ขายแถวนี้ถ้าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ขายแถวนี้เขาเน้นตลาด ยุโรปนะบอกไปหลายทีละ ก็โฟมเป็น quick แต่เป็น quick ทั้งตัว ทั้งก้อนทั้งก้อนทั้งก้อนเลยคือโฟมแพงทั้งก้อน ยางเต็มเช่นเดิมแล้วก็หนาปักเช่นเดิม รุ่นนี้มันพิเศษตรงที่ว่าถ้าถามผมจริงๆคือดอกมันเป็นดอกละเอียด แต่ลึกบ้างนะเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบลุยทาง ดิน ที่ไม่ทุรกันดารเกินไปก็จะเกาะ มากขึ้นอีกนิดนึงนะแล้วก็มีความทนทานกว่า Fierce ทั้งสองคู่นะก็จะออกอารมณ์ประมาณเจ้านี่ เจ้าFlying Wing 4นะ ความนุ่ม พอเป็นโฟม quick ทั้งก้อนนุ่มกว่าชัดเจนนะเวลาวิ่งนุ่มกว่า Fierce ชัดเจนแล้วก็นุ่มกว่า อันนี้อะไรเนี่ย Flying Wing 4 ด้วยนะฮะนุ่มกว่าแต่ เด้งกว่าครับ มันมีแรงคืนมากกว่าเพราะว่าเป็นโฟมที่แพงกว่าทั้งก้อน นะมันก็เลยเด้งกว่า upper ใช้ได้ดีนะไม่มีอะไรการล็อกเท้าดีมากแล้วค่อนข้างมั่นคงเป็นพิเศษด้านข้างเป็นปีกดันเท้าไว้แต่ไม่เลี้ยวลึกมากนะก็คือ ถ้าเท้า ไม่มั่นคงเท่าไหร่เท้าล้มเท้าแบนเนี่ยพอใส่ได้นะผู้ใหญ่ใส่ผมลองเดิน หลายทีแล้วเป็นรองเท้าที่นุ่มแต่มั่นคงนะค่อนข้างนุ่มให้ความนุ่มมากกว่า3คู่ที่ผ่านมานะครับแล้วก็เวลาวิ่งมีความสุขมีความละมุนนะไม่ได้กินแรงมากเพราะว่ามันเป็น โฟมแบบนี้หนาๆบึกๆแบบนี้ทั้งสอง ทั้งหมดเลยนะทั้งหมดตัว สำคัญคือรองเท้าคู่นี้ มี shank อยู่ตรงกลาง มี shank มีแผ่น มี shank เห็นไหม นี่ ช่วยเพิ่มความมั่นคงนะ ไม่ flex มากเกินไป คือโฟมเม็ดเนี่ยมันจะนุ่มกว่าโฟม EVA เพราะฉะนั้นเขาก็เลยใส่ shank มาเพื่อให้รองเท้ายัง มั่นคงอยู่นะ ถือว่าโอเค ใช้ดี Spire Float CQT ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทมั้ง น้ำหนัก Spire Float CQT มันก็อยู่แถวๆนี้แหละ 320 คู่นี้หนักกว่านะเพราะยาง เต็มอึดเลย ถัดไปเป็น Spire Float 1อ่ะ Spire Float 1 Spire Float ใช่ไหม Spire Float 1อ่ะ Spire Float 1ยังมีขายอยู่ ข้อดีคือมีถึงเบอร์ 46 นี่ก็มีถึงเบอร์ 46 นี่ก็มีถึงเบอร์ 46 คนเท้าโต 46 12 300 ใส่ได้หมด นะ ข้อดีของรุ่น 1 Spire Float 1 คือแผ่นแข็งโฟม quick ทั้งตัวนะแผ่นเป็นไฟเบอร์กลาส แข็งมันมั่นคงนะครับ ถ้าไม่ได้ติดนุ่มจ๋ากระทืบไปมันไม่ได้กระด้างนะ แต่มันแน่นนะแล้วก็ที่สำคัญคือกดกระทืบออก อย่างมันสำหรับ Spire Float 1นะราคาถูกซะด้วยเพราะว่ามันตกรุ่นละ มันเหลือประมาณ 1,800 มั้ง1,800หรือยังไงเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัยด้วยแต่ไม่เกิน 2,000 แน่นอนมันนะครับ แล้วก็ เรียกว่าเป็นอะไรรองเท้าหลอกรับประทานชาวบ้านนะเขาเห็นเป็นรองเท้าแบบนี้คิดว่าเราวิ่งตามไม่ทันขอโทษรองเท้ามันแรงมากๆนะสำหรับ Spire Float 1อ่ะถัดมาเป็น Spire Float 2นะ Spire Float 2 ปรับบุคลิกใหม่ โฟมเดิมแต่ปรับแผ่นมานุ่มขึ้น แล้วเพิ่มรูตรงนี้นะให้ความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ความผ่อนคลายมากขึ้นให้มันสมกับว่าเป็น Daily Trainer หน่อย เทียบกันแล้วเนี่ยสองคู่นี้มันจะเป็น Daily ที่มีของนะพวก Spire 1 กับ Spire 2เนี่ย Spire Float 1 Spire Float 2เนี่ยเป็น Daily มีของแล้วก็สำหรับคนที่แบบ ชอบอะไรที่มันแตกต่างหน่อยนะมันจะไม่มี รองเท้าแบรนด์ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ที่มันมีอะไรแบบแปลกๆแบบนี้นะอันนี้เขาก็ตั้งใจทำมาดีก็สนุกเลยลองเอามาดู แล้วก็ทรงทันสมัยนะมีความมั่นคงดี วิ่งสนุกดีนะครับ นุ่ม แน่นนะ มันนุ่มนุ่มหนึบนุ่มหนึบไม่ใช่นุ่มแน่น คู่นี้ไม่ได้ออกนุ่มแน่น ออกจะนุ่มแล้วก็หนึบหนึบนะด้านหน้ามันเนี่ยมันให้ตัวได้มากกว่า ความนุ่มนวลมีมากกว่า แต่ความมั่นคงเต็มร้อยเหมือนเดิมนะความมั่นคงดี ล็อกส้นดีนะแม้ว่าจะไม่ได้แบบเป็นโครงแต่มันก็แข็งนะโครงก็แข็งมากใส่สบาย นะครับระบายอากาศดี วันที่ลองคู่นี้ตลกมากคือใส่ตั้งแต่ประมาณ ตั้งท่าวิ่งตั้งแต่ 10 โมง 9 โมงกว่า 10 โมงจะวิ่งลู่ในบ้านทำไปทำมาไม่อยากวิ่งลู่เนาะ ก็ใส่เดินอยู่ในบ้านเนี่ยแหละ จนเย็นเอาออกไปวิ่งที่สวนตอน 5 โมงเย็นนะใส่ทั้งวันก็ไม่ได้รู้สึก เดือดร้อนไม่สบายตัวยังไง ไม่สบายเท้ายังไง ถือว่าโอเคมากสำหรับ Spire Float 2 นะก็ชอบในความสบายของมัน แล้วก็ไม่หนืดเกินไปนะ แต่ถ้าเทียบกับ Spire Float 1 ต้องพูดว่ามันสู้ไม่ได้จริงๆ แต่ความละมุนเท้าการเหยียบ ก็โอเคกว่านะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวขอพักยกสักครู่นะกับ Daily Trainer สำหรับ แบรนด์จีนนะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ เดี๋ยวมาเจอตอน 2